Hello Hello นี่สวนทุเรียนนะคะ นี่ ทุเรียนจากต้นเลยนะคะ หมอนนะคะ หมอนนะคะ โอ้ย ฉันรักทุเรียน นี่นะคะสวนทุเรียนค่ะ พันหมอนทองนะคะ ปลูกที่จังหวัดราชบุรีนะคะ อืม ฉันรักทุเรียนมากเลย เมื่อกี้ไปดูสวนเงาะมานะคะ นี่ก็สวนทุเรียนนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ตอนนี้ยังไม่ได้เวลานะคะ อีกนิดนึง อืม โอ้โห น่าปลื้มมากเลยนะคะ ทุเรียนบ้านเรา สวนทุเรียนนั้นขนุนนะคะ มีทุเรียน บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็มี มีกระท้อนนะคะ มีเงาะแซมด้วยนะคะ